และนี่ก็คือการไล่ตบมังกรนะครับ โอ้โหสบายจัดคุณผู้ชมเป็นไงล่ะมังกรก็แค่แมลงตัวหนึ่งนะตอนเนี้ย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม minecraft นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ minecraft challenge นะครับซึ่ง challenge ในวันนี้นะครับผมขนาดของตัวเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับในทุกๆ1นาทีนั่นเองนะครับก็นี่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับผมก็ตอนนี้เนี่ยตัวผมอ่ะมันจะอยู่ประมาณ1บล็อกอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับผมยิ่งตัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันยิ่งแบบใช้ชีวิตลำบากนะครับแต่ตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกันครับ <laughs> ตัดไม้ไม่ถึงนะฮะเอาตัดเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมต้นนี้ด้วยอ่ะลองนึกสภาพนะแบบพอเราตัวแบบตัวใหญ่เท่ายักษ์แบบไททันเงี้ยการที่เราจะไป Nether ไป The End เงี้ย <laughs> มันน่าจะลำบากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าแบบผมจะต้องรีบแบบว่าเล่นให้มันแบบเร็วๆนะครับหาของเร็วๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราตัวใหญ่เท่านั้นปุ๊บเนี่ยน่าจะลำบากมากๆนะครับอย่างแรกก็มากล่องครับพี่ขุดก่อนเลยแล้วกันนะครับมีหินให้ขุดไหมเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีอย่างดีนะตอนนี้แบบขนาดเราอยู่แค่แบบ1บล็อกนะครับขึ้นมาอีกรอบแล้วครับนี่ตอนนี้ก็เหมือนแบบประมาณแบบสูงน่าจะแบบ 1.25 อะไรอย่างงี้ป่ะก็เหมือนตัวเท่าเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้นะครับดูดิ <laughs> กระโดดขึ้นไม่ได้ครับโอ้โหลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเอาละผมคราฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน3อุปกรณ์เทพครับผมปึ๊บตอนนี้ผมสูงกระโดดเอ้ยโอเคกระโดดขึ้นได้ละแต่ผมเนี่ยยังสูงไม่เท่าปกตินะผมแบบเตี้ยกว่าปกตินิดนึงนะครับผมตอนนี้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับรีบตัดไม้เพิ่มแป๊บนึงแล้วก็ผมกลัวว่าแบบตัวเองเนี่ยจะเล่นแบบยากเกินไปเพราะว่าแบบยิ่งส่วนสูงมันเยอะมันจะยิ่งลำบากใช่ไหมผมเลยเพิ่มให้แบบว่าถ้าแก๊สเนี่ยมันยิงลูกไฟมาใส่ผมเนี่ยมันจะได้ของที่ OP นะครับผมถือว่าเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการเล่นละกันนะครับไม่งั้นแบบลำบากเกินนะฮะโอเคตอนนี้เนี่ยเรื่องไม้น่าจะพอแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าเราจะอยู่เป็นเกาะนะครับผม <laughs> อยู่บนเกาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกตามหาผืนแผ่นดินใหญ่ดีกว่านะครับซึ่งถ้าไปทางนี้จะเจอไบโอมน้ำแข็งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปทางตรงข้ามแล้วกันนะฮะเราจะไปทางนี้โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ส่วนสูงเรา เท่าเดิมและเท่าแบบคนปกติแล้วฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีเอ้ยขุดเอาฟินแป๊บนึงนะครับผมเอาเก็บไว้ประมาณนี้เราจะรีบออกเดินทางด้วยความรวดเร็วนะฮะถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันนะต้องรีบแบบเล่นให้มันเร็วหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขอให้เจอผืนแผ่นดินโดยเร็วนะฮะเอาล่ะผู้ชมเหมือนจะเจอแบบเป็นแผ่นดินแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นทะเลทรายหรือเปล่าวะแปลว่ายังไงก็ต้องแวะแล้วผมจังหวะนี้ชนไปเลยฮะแล้วก็เอาเรือไปนะครับไหนดูซิเหมือนจะเจอเป็นทะเลทรายนะครับอุ้ยตอนนี้ส่วนสูงเพิ่มอีก4เซนแล้วฮะนี่มันประตูไอ้นี่นี่หว่าประตูNether Ruin ใช่ปะเฮ้ยแต่ทำไมมันมาเป็นแบบนี้วะ <laughs> มันดูไม่สมประกอบเลยเนี่ยมันต้องมีกล่องครับผมเดี๋ยวหากล่องแป๊บหนึ่ง เอาแล้วผู้ชมเหมือนจะเจอแล้วนะฮะโอเคตรงนี้มีหมวกนะครับผมแล้วก็มีเป็นทองด้วยถือว่าดีตอนนี้ส่วนสูงเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห สูงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ยังดีที่แบบว่าถ้าสร้างประตู Nether ปกติยังเข้าได้นะครับเริ่มลำบากแล้วสิช่วงเวลานี้ผมต้องวิ่งหาถ้าอยู่ทะเลทรายลองตามหาพีระมิดดูนะครับอาจจะเจอตอนนี้ตัวเราสูงประมาณ3บล็อกแล้วเนี่ยโอ้โห ถือว่าเร็วเหมือนกันนะฮะต้องรีบละเอาแล้วคุณผู้ชมเหมือนจะเจอเป็น ravine นะครับเอ้ยผมว่าแวะขุดแร่ซะหน่อยดีกว่านะครับลงมาฟื้บลงน้ำได้อยู่นะ โอเคตอนนี้ส่วนสูงเรายังพอลงเหมืองได้ใช่ไหมโอเคฮะขุดแร่เท่าที่จะขุดได้ก่อนแล้วกันยังดีนะตรงนี้แบบมีแร่เหล็กอะไรเยอะอยู่ถ้าส่วนสูงผมเยอะกว่านี้แบบลงเหมืองไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเพิ่มมาอีก4เซนแล้วครับ <laughs> เริ่มจะแบบว่าคับแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมเดินลงไปเก็บไม่ได้โอ้ได้แล้วได้แล้วลำบากเกินดูดิตัวติดแล้วอะเอาไปว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปดีกว่านะฮะเอาแล้วคุณผู้ชมผมจะขึ้นยังไงดีวะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วตัวเริ่มใหญ่เกินแล้วนะครับ ขึ้นมาได้ละเอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้นี่คือหิวแล้วด้วยนะมีแอปเปิลทองอันเดียวอะเอาเป็นว่าต้องกินก่อนแล้วครับผม โอ้โหตรงนี้มันดง monster ด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันพีระมิดนี่ว่ะเจอแล้วโอ้โหตอนนี้ผมว่าผมจะลงเข้าไปขุดยังไงวะเนี่ยงานเข้าแล้วอุ้ย monster ก็ลุมล้อมฮะผมว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีแล้วจังหวะนี้เอ้ยแต่แบบเราสู้กับมันดูแบบสู้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยเจ็บฮะเจ็บเกินไม่ไหวว่ะอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วผมต้องหนีเฮ้ยหมู่บ้านแวะไปนอนก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วอุ้ยว่ายน้ำโคตรเร็วเลยคุณผู้ชมคือเราตัวใหญ่ไงทีนี้มันก็แบบเคลื่อนไหวได้เร็วนะ เอาละหมู่บ้านนะฮะเฮ้ยมีแตงโมให้เรากินด้วยว่ะขอแตงโมหน่อยนะอุ้ยตัวใหญ่อีกแล้วอู้ตอนนี้ไซส์แบบเข้าบ้านไม่ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องแบบหาเตียงนอนอะนะฮะเราจะต้องยัดตัวเองลงเตียงให้ได้เฮ้ยซอมบี้ยาเฮ้ยแต่เราตีระยะได้ไกลขึ้นคุณผู้ชมว่าเตียงอยู่ไหนวะเฮ้ยปุ๊บเข้าไปนอนได้ไหม <laughs> ไม่ได้ว่ะแป๊บนึง ผมต้องไหนเหยียบเข้ามาอย่างงี้ดิปึ๊บ พยายามจะนอนนะอุ้ยนอนได้แล้วผมอยากเห็นสภาพตัวเองตอนนอนมากเลยเว้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะปึ๊บอุ้ยตัวติดตัวติดโอเคมนุษย์ยักษ์นะฮะผมนอนเรียบร้อยขโมยเตียงหน่อยด้วยมามีประโยชน์ถ้ามีประโยชน์ขอบ้านหลังนี้ด้วยนะฮะเก็บไว้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย creeper ระเบิดอู้เกือบตายเฮ้ยเมื่อกี้แบบผมแบบหมอบไปได้อะเมื่อกี้ทำไมมันหมอบวะไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เตียงมา2นะครับถือว่าโอเคอยู่นะเอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับไปที่พีระมิดเด้อโหตัวใหญ่ขนาดนี้ผมจะหา obsidian มาสร้างประตูยังไงวะเนี่ยมาคุณผู้ชมเราจะบุกเข้าไปนะครับเราต้องหาสักวิธีแหละเฮ้ยจริงน่าจะเข้าได้ใช่ป่ะแบบเนี้ยไหนเด้อได้เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ผมจะเข้าไปตรงกลางไงดีวะเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วเฮ้ยตอนนี้ ตัวผมมันหมอบแล้วอะ ผมว่าเราต้องใช้ trapdoor เอา trapdoor มาสิตบให้ตัวเองหมอบอะไรเงี้ยเอาประมาณอย่างนี้ได้อยู่นะครับเสร็จแล้วก็คานเข้าไปแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยน่าจะได้อยู่นะเนี่ยผู้ชมเราต้องเอื้อมไปหยิบของนะครับ ตอนนี้ยังหยิบไม่ถึงต้องขุดลงมานิดนึงฮะเปิดได้แล้วอุ้ยมีเพชรครับผมมีเพชรมีเหล็กนะครับแล้วก็ใยพกไว้ก่อนแล้วกัน emerald อาจจะไม่ได้ใช้นะฮึบเหล็กโอเคเก็บไว้ก่อนโอ้ยตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วแล้วกล่องตรงเนี้ยปึ๊บโอเคได้ทองกับเหล็กมานะครับ เฮ้ยแต่ว่าเรายังทำที่ขุดเพชรไม่ได้นะเนี่ยเราจะขุด obsidian ได้ไงวะสงสัยต้องใช้เทคนิคอื่นตอนนี้เนี่ยต้องออกก่อนแล้วเอ้ยเอานี้ตบใช่ไหมเราต้องใช้เทคนิคนี้ละให้มันตบผมไงดีวะเนี่ยตรงนี้เหรอโอเคหมอบแล้วอุ้ยต้องหาทางออกแล้ว ไม่ไหวแล้วดูดิตัวใหญ่จัดอู้ที่ขุดก็พังเราต้องพาตัวเองออกไปให้ได้เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วเฮ้ยออกมาได้แล้วคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงนะครับผมต่อไปที่ผมคิดคือวิธีที่จะไปNether นะครับตอนนี้เนี่ยต้องสร้างประตูขนาดไหนวะ1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 บล็อกอะตอนเนี้ย <laughs> ลำบากและเพชรก็ยังไม่มีก่อนอื่นผมต้องแวะหาอาหารไว้ด้วยดีกว่านะครับผมนั่นคือเราจะทำ KFC กินฮะ ในการจุดนะครับผมจุดใส่ไก่ ฮึบแล้วก็ตบไก่ฮะ ได้ KFC มากินแล้วเอาล่ะเราเจอหมู่บ้านนะครับผมไหนดูไซส์ดิโอ้โหตอนนี้นี่คือแบบดูดิบ้านหลังนึงแล้วผมตัวเท่าเนี้ยไม่ไหวว่ะตัวใหญ่เกินการเดินทางของผมตอนเนี้ยมันแบบซุปเปอร์จะ easy เลยฮะเพราะแบบวิ่งทีนี่คือแบบไปเร็วมากนะครับพอดีตัวมันใหญ่ไงอ๋อเอาล่ะมาพีระมิดอันที่2นะครับผมหวังว่าจะได้เพชรนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขุดจากตรงนี้แหละหย่อนตัวเองลงไปครับน่าจะได้อยู่หุ้ยไม่ได้เหรอปึ๊บลงมาได้แล้วฮะทีนี้ผมจะพยายามแบบเอื้อมของไปหยิบเฮ้ยเปิดได้เปิดได้โอ้โหดีนะไม่ต้องลงไปสุดมาเฮ้ยเดี๋ยวด้วยโอ้โหตัวใหญ่ฮะตอนนี้คือหมอบไปละขอเพชรหน่อยฮึบอันนี้การระเบิดเหรอไม่เป็นไร <laughs> เราไม่ต้องการตอนนี้อยากได้เพชรอะโอ้โหไม่ได้ครับผู้ชมไม่ได้เพชรเลยนะตอนนี้ต้องออกมาก่อนฮะโอเคได้อยู่คุณผู้ชมผมสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยสมมติถ้าเราตายเนี่ยส่วนสูงเราจะหายไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเซตที่นอนตรงนี้มาเซตป่าวะปึ๊บ respawn point set นะครับเดี๋ยวผมจะลองฆ่าตัวตายดูเผื่อแบบส่วนสูงมัน reset ไงทีนี้ผมจะได้แบบแบบมีเวลาทำอะไรเพิ่มนะครับปึ๊บโดดลงมา เจ็บแค่เนี้ยโอเคครับผมจะลองโดดฆ่าตัวตายดูอู้ตัวใหญ่เกินนะฮะเราต้องลองฆ่าตัวตายด้วยเรียบร้อยปึ๊บ ตัวเล็กครับผมโอ้โหแล้วดูของ <laughs> นี่มันของ item ของยักษ์นี่หว่าโอเคผมถือว่าผม reset ส่วนสูงได้รอบนึงนะครับเพราะว่าแบบมันตัวใหญ่เกินไปแล้วนะครับผมแบบนี้แสดงว่าเรายังพอจะตามหาเพชรได้อยู่นะโหแล้ว <laughs> item โคตรใหญ่คุณผู้ชมใหญ่มากเดี๋ยวตอนนี้เราทำเอาอุปกรณ์เหล็กก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะเอาตัวเองลงไปในเหมืองนะครับเพื่อที่จะตามหาแร่เพชรนะครับเวลาเรามีไม่ค่อยเยอะนะเราต้องรีบจัดการละ เฮ้ยอันนี้ได้เป็นเลวีนนะครับผม ปล่อยน้ำไหลแป๊บนึงเราจะได้ลงไปแบบไม่เจ็บนะฮะผมว่าเราน่าจะได้แร่เพชรมั่งแหละนะครับจากเหมืองนี้ฟืบโอเคมา โอเคฮะตอนนี้ลำบากนิดนึงแต่พอได้อยู่ครับผม <laughs> เราต้องคานขุดเหมืองนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอบ่อลาวาผู้ชมอาจจะเจอแร่เพชรก็ได้นะฮะฟืบไหลมาดูสิตรงนี้เหมือนจะมีเหมืองไปต่อนะครับผมไหนดูดิมีทองนะครับ อู้ตัวใหญ่อีกแล้วตอนนี้เนี่ยอยากจะได้เพชรมากๆเลยนะ ผู้ชมฮะตอนนี้ตัวผมเริ่มติดแล้วผมว่าผมต้องทำการ โอเคอันนี้คือนอนนะครับผมเสร็จแล้วผมต้องฆ่าตัวตายด้วยละแบบไม่ไหวว่ะตัวมันใหญ่เกินไปฮะมันเริ่มติดแล้วแบบขยับไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเลยจะต้องฆ่าตัวตายนะครับโดยการติดตรงนี้แล้วกันฟืบโอเคเสร็จแล้วก็เก็บของครับโอ้โหของอย่างใหญ่นะเฮ้ย creeper เด้ อุ้ย monster มันเกิดโอ้โห เอาแล้วผู้ชม ตอนนี้เราเจอเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามหามาโคตรนานนะฮะ เอาล่ะทีนี้เราก็จะได้ขุด obsidian สักทีนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือผมว่าเราต้อง reset ขนาดอีกรอบด้วย เพราะว่าโอ้ตัวใหญ่อีกแล้วนะฮะ รีบกลับไปด้วยเราจะได้แบบประหยัดเนื้อที่นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตบลงอีกรอบแป๊บเราจะได้แบบประหยัดเนื้อที่ในการสร้างประตู Nether นะครับผม เพราะถ้าเราจะไปไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยคือเราต้องขุดแบบ obsidian โอ้โหกี่สิบอันไม่รู้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว Enderman เหรอก็มาเด้ขอ Ender Pearl หน่อยเด้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะตายเอานะเนี่ยใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยค่อยๆคุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ โอ้โหแล้วไม่ drop ด้วย <laughs> อุตส่าห์เสี่ยงเอาล่ะมาที่ขุดเพชรนะครับผมแล้วก็เอาไปเลยดีวะดาบไหมเอ้ยยังไม่ต้องหรอกเก็บไว้แค่นี้แหละนะครับมาเดี๋ยวผมจะไล่ขุดแบบเอาสัก20ละกันนะครับสำหรับไปกลับเอ้ยแต่ว่าขากลับเราก็น่าจะไม่ได้ใช้แค่10นี่เดี๋ยวเพราะว่าเราน่าจะตัวใหญ่ด้วยต้องแบบรีบทำธุระนิดนึงนะครับตอนไปเนี่ยเพราะฉะนั้นขุดไว้สักเท่าไหร่ดีวะ40หรอ ตัวใหญ่อีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> ลำบากสุดๆไปเลยนะฮะตอนนี้ผมน่าจะขุดได้ประมาณ40อันแล้วมั้งปึ๊บอันนี้พอแล้วฮะตักน้ำตรงนี้ปะวะปึ๊บโอเคมา40อันแล้วครับเดี๋ยวเราจะ reset ตัวเองอีกรอบนะครับทำอะไรดีวะจุดไฟตัวเองไหมฟึบจุดเผาไปฮะ ฝากหน้าที่ให้เป็นตัวผมในอนาคตจัดการต่อนะครับฟืบมาโอ้โหของยักษ์อีกแล้วนะฮะ มาคุณผู้ชมเอ้ยใช้ตรงนี้ในการสร้างด้วยเลยดีกว่านะครับฟืบจะได้ประหยัดโอเคเอาไซส์แบบประหยัดที่สุดนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ มา ไปเลยครับผม let's go จังหวะนี้ไปให้ปากกาโฮนะพ่นไฟใส่มาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเรามาโผล่ที่นี่เลยเหรอโอ้โผล่ไอ bastion เลยนะครับโผล่ไอป้อมปราการเนี่ยโผล่มาโผล่ถูกที่จริงๆเดี๋ยวนะผมไม่ต้องการจะมีเรื่องกับใครนะครับ โอ้ยเดี๋ยวจมน้ำอุ้ยไม่ได้ด้วยโอ้โห ของหายคุณผู้ชมของหายไม่เป็นไรปะขอแค่ไป Nether ได้ก็พอคือผมเนี่ยจะต้องไปให้ ghast พ่นไฟใส่นะครับหาทางออกก่อนเฮ้ยมีกล่องครับผมฟืบ มี obsidian ใช่ไหมเก็บมาก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมาถึงก็รุมทำร้ายแล้วเราจะเอาชีวิตรอดจาก piglin ยังไงดีฮะคุณผู้ชมโอ้โหตายแน่เลย อ๋อแป๊บนึงนะผมจำได้ว่าข้างบนเนี่ยผมแบบมีของอะไรบางอย่างอยู่ ขึ้นไปเอาแป๊บนึงนี่ไงตรงนี้มีเหล็กอยู่ครับผมโอเค <laughs> ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวหาไม้อีกนิดนึงนะครับเรายังพอกลับไปได้อยู่คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยผมแบบคิดกับตัวเองเลยเว้ยว่าแบบ ไอการที่เราจะต้องไปเจอ ghast เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปนะครับผมเลยเพิ่ม Data Pack ใหม่แทนที่จะแบบได้ของ OP จาก ghast ใช่ไหมก็คือเปลี่ยนใหม่เป็นเราขุด Netherrack เราได้ของ OP นะครับเพราะว่าแบบไม่งั้นเนี่ยมันจะยากแบบเกินไปแล้วมันจบยากมากนะครับ <laughs> สำหรับคนอย่างผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลงมาก่อนฟืบแล้วก็กลับไปจุดเมื่อกี้นะครับเอาล่ะมาเฮ้ยซอมบี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> อย่านะอย่านะอุ้ยตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับผมว่าหรือผม reset ดีวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นอนก่อนนอนก่อนถือว่าแบบ safe ละ สบายใจปล่อยให้มันฆ่าแป๊บนึงนะครับเราจะได้ตัวไซส์ปกติซะหน่อยมาแล้วก็เอาคืนมานะผมเมื่อกี้ทำอะไรเราฮะ เรียบร้อยไปแด้รีบกลับไปกันดีกว่าครับผมจะได้ไม่เสียเวลาโอเคเอาเป็นของประมาณนี้แล้วกันเนาะไปกลับไปเลยครับผมต้องรีบแล้วตอนนี้นี่คือมา netherrack ใช่ไหมขุดเลยละกันนะครับมาแล้วมาแล้วมาพลังมันมาแล้วครับใส่เกราะก่อนเลยละกันมาอุ้ยธนูเทพแต่ยังไม่มีลูกธนูดิแป๊บนึงนะ piglin อย่าพึ่ง piglin อย่าพึ่งเฮ้ยมาดาบมาแล้วขออย่างน้อยขอจะดาบหน่อยละกันนะครับมือหมันไส้ว่ะเมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะโอ้โหผมมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมากันเยอะเกิน <laughs> แต่ตอนนี้คือแบบเราตัวใหญ่ใช่ไหมเหมือนเราจะสูงกว่ามันนิดนึงนะครับเรามาจัดการของกันหน่อยดีกว่าอย่างแรกเลยมา <laughs> กล่องครับผมพอดีแบบของรู้สึกมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเคลียร์ของกันหน่อยดีกว่าโอเคเก็บทุกอย่างเข้าไปก่อนฮะตอนนี้แบบรู้สึกของมันเยอะมากๆนะครับผมโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดๆนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กว่าจะมา Nether ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันโกงเลยฮะผมรู้สึกแบบมันเป็นรางวัลสำหรับความพยายามนะฮะเฮ้ยแต่ไหนๆมี beacon ใช่ปะมี beacon งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าสร้างโดยบล็อก netherite แล้วกันนะเอามาชุดหนึ่งแล้วก็โอ้เพิ่งเห็นเดี๋ยวทำไมธนูมันโหดขนาดนี้แต่ประเด็นคือไม่มีลูกธนูให้เหรอแต่เรามี Eye of Ender แล้วนะครับโอ้โหชุดหนึ่งเลยนะฮะพกมาก่อน แสดงว่าไม่ต้องไปหา blaze แล้วดิแอปเปิลทองนะครับพกมาก่อนเหมือนจะมีโทเทมด้วยนะโอ้โหดูหน้าไม้ <laughs> โอ้ยมันพวกหน้าไม้อะไรพวกนี้มัน OP จังวะมาเดี๋ยวผมพกโทเทมไว้นะครับกินแอปเปิลทองแป๊บนึงแต่ว่าทำไมไม่มีลูกธนูเลยผมสงสัยเดี๋ยวขอขุดเพิ่มก่อนขุดไปนะครับ ลูกธนูอยู่ใสโอ้โห ของเยอะเกินนะฮะของเยอะเกินโอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่เกินอีกแล้วเหรอโอ้โห ลำบากอีกแล้วฮะอุ้ยเดี๋ยวแล้วของมันเยอะด้วยนะเอาล่ะตอนนี้เราเจอ obsidian ที่ได้พาเรากลับแล้วนะฮะตอนนี้คือแบบโอ้โหการจะกลับที่ผมต้องสร้างขนาดไหนเนี่ยอู้เดี๋ยวตอนนี้ผมสูงประมาณ 4-5 บล็อกใช่ปะผมสร้างตรงนี้ดีกว่านะครับผมทุบประตูเก่าทิ้งไปเลยเอาล่ะมาวางมาใหม่ปึ๊บวางขึ้นมานะครับผมอุ้ยสูงอีกแล้วนี่มาเอาให้สูงกับตัวเองไปเลยเอาละฮะเหมือนจะได้แล้วมาเดี๋ยวมาจุดกันดีกว่าครับเอ้ยไฟแช็กอยู่ไหนวะเดี๋ยวไม่มีไฟแช็กเหรอหาของมาอย่างดีแต่ไม่มีไฟแช็กพากลับอันนี้ก็ไม่เอานะเนี่ยเราจะเจอ gravel แถวนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมเอาล่ะเนี่ย gravel เจอแล้วโอเคขอ flint หน่อย โอ้ตัวใหญ่งี้จะเก็บก็ลำบากครับคุณผู้ชมเฮ้ยได้แล้วได้แล้วมาอ๋อครับไฟแช็กนะครับโอเค จะได้กลับแล้วจุดเลยตัวยังใหญ่ตอนเนี้ยเสร็จแล้วรีบไปหา The End กันเลยดีกว่านะครับอู้เดี๋ยวตัวติด ทุบประตูทิ้งเลยแล้วกันนะฮะอะไรมันจะติดขนาดนั้นวะเนี่ยมาขุดขึ้นเลยไปฟาร์มของมาจากนรกแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้ว เอาล่ะเหมือนจะเจาะมาเจอเลวีแล้วนะฮะแต่ออกยากเกินดูดิแบบ <laughs> ตัวมันใหญ่จัดอะตอนเนี้ยฟิตมากนะมันแบบคับเกินอะโอเคโอเคเริ่มขยับได้ละดูตัวผมนี่ตอนนี้นี่เป็นไททันไปแล้วนะฮะเราจะต้อง ออกไปยังไงดีวะเนี่ยต่อขึ้นมาแล้วกันมาฟื้บฟื้บฟื้บแล้วก็ขุดขึ้นนะฮะเอาล่ะมาขึ้นมาได้แล้วโอ้โหตอนนี้ตัวยังใหญ่นะครับผมรีบตามหา stronghold กันดีกว่านะแต่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ beacon ด้วยเอ้า beacon มันไปไหนวะเอ้า beacon หายไปไหนตอนแรกคิดว่าพกมาด้วยแล้วคือแบบไหนๆผมก็พร้อมที่จะทำ beacon แล้วไงเลยอยากทำนะฮะผมเผลอโยนเหรอแป๊บนึงขอดูก่อนแปลว่าเราต้องกลับไป Nether สินะ งั้นผมต้องหาวิธีฆ่าตัวตายอีกแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเราจะต้องทำกล่องเก็บของกันซะหน่อยแล้วกันแล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับโอเคมาผมพร้อมตายแล้วเผาตัวเองฮะผมจะเผาตัวเองนะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะฝากให้ตัวเองในอนาคตเนี่ยไปเอา beacon กลับมานะครับผมไหนดูของของข้าสิฮึบเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้คืออะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยระเบิดไปอุ้ยเดี๋ยวโอ้ ของโอเคของไม่หายใช่ไหมคือดาบนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันโหดเกินนะฮะแบบ <laughs> อยากค่อยๆเล่นกับ Ender Dragon อ่ะโอเคปะเราไปสภาพนี้กันแหละฮะโอ้โหของยักษ์ <laughs> ของยักษ์เต็มเลยไหนว่า beacon เนี่ยขอหาหน่อยเอาละได้ beacon แล้วส่วนหมวกก็ไหนว่าหมวก netherite ช่างมันแล้วกันผมไม่ใส่หมวกก็ได้ฮะ <laughs> เราจะกลับไปเลยมาเราพร้อมแล้วนะฮะเราจะ warp ขึ้นไปแบบนี้ เป็นวิธีที่ง่ายดีปึ๊บเอาละมา <laughs> ขึ้นมาได้แล้วผมต่อไปก็คือการตามหาDN นะฮะมาพร้อมแบบสุดๆไปเลยนะผมไปทางไหนวะไปทางนี้นะครับผมจะวิ่งไปเอานะเพราะว่าแบบพอดีไหนๆก็ตัวใหญ่แล้วมันวิ่งเร็วไงก็เลยอยากวิ่งไปแทนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ monster เนี่ยถ้ามันพยายามจะทำร้ายผมเนี่ยมันจะตายฮะ อย่างเช่น skeleton ยิงผมเนี่ยปึ๊บ <laughs> คือแบบผมมีสะท้อนระดับน่าจะ1 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แบบ <laughs> คือแบบตัวอะไรมาตบผมก็ตายหมดอะจริงๆที่ผมไม่ค่อยไปเนี่ยก็เพราะอยากให้ตัวใหญ่ด้วยแหละแบบอยากลองดูไงถ้าเราตัวใหญ่แบบเป็นไททันใช่ป่ะไปสู้กับ Ender Dragon มันจะแบบไซส์แบบมันจะเป็นยังไงนะฮะผมว่าแบบเราน่าจะยืนตบหอคอยง่ายๆเลยอะเอาละฮะเหมือนมันจะย้อนกลับมาแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละแต่ผมไม่มีที่ขุดดินนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรผมค่อยๆขุดไปแล้วกันโหแล้วผมต้องขุดหลุมขนาดไหนเนี่ยเอาล่ะมาถึงชั้นหินและขุดแบบนี้ได้แล้วครับฟืบลงไปฮะนี่ไงนี่ไงโอ้โหโผล่ห้องสมุดนะครับผมโผล่ผมจะลงไปยังไงดีฮะตัวใหญ่จัดนะครับ ด้วยไซส์ขนาดนี้นี่ผมต้องแบบค่อยๆล้อไปแล้วมั้งเนี่ยอ๋อลำบากแน่ฮะ <laughs> จังหวะนี้ลำบากแน่นอน ฮึบโอ้โหลงมาเลวินมาผมจะถล่ม stronghold ตามหาเลยฮะจังหวะนี้ เอาแล้วคุณผู้ชมเหมือนจะเจอแล้วนะครับมาเจาะทะลวงมาขนาดนี้เลยนะฮะอ๋อผมจะต้องขุดพื้นที่ด้านบนซะหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเราจะลงไม่ได้นะฮะเอาละฮะเหมือนจะพร้อมแล้วนะครับวางไปเลย1 2 3ปึ๊บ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 วางให้ครบนะครับทีนี้เนี่ยอะจะโดดลงยังไงสิโอ้ถ้ามี Ender Pearl นี่ผมจะปาเข้าไปแล้วผมลืมเอามาด้วยเฮ้ยโดดขึ้นมาได้ละ ท่านี้เลยฮะท่านี้เข้าไปท่านี้แหละฟืบได้แล้วโอเคแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับเอาละคุณผู้ชมจะเป็นยังไงฮะถ้าผมกลายเป็นร่างยักษ์แล้วมาทำลายเสานะครับ easy ผมบอกเลยว่า easy โดดตบเสาฮะ <laughs> โอ้โหสบายจัดๆอ่ะคุณผู้ชม มาทุบแล้วขุดไปดิครับ เสามันก็แค่นี้แหละคุณผู้ชม ตบเล่นเลยอ่ะโอ้โหหมดยังหมดยัง ผมไม่เคยรู้สึกแบบมีอำนาจขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะเอาละเหลืออันนี้ใช่ไหมทุบก่อนโอเค ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำ beacon นะครับเอาเป็นเท่าไหร่วะ9x9 ป่ะเฮ้ยแต่ผมกลัวไม่พอเอาเป็น7x7แล้วกันโอ้คุณผู้ชมคือผมมาเตรียมบล็อกมันน้อยเกินเว้ยผมทำได้แค่เนี้ยแหละ อย่างน้อยก็สร้างสำเร็จนะเอาเป็น มันได้แค่นี้ใช่ไหมเอาเป็น speed ก็ได้มา <laughs> คือผมลืมไงว่ามันต้องใช้แบบมากกว่าชุดหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็น jump boost ก็ได้ปึ๊บติดไหม jump boost มาแล้วผมมา มังกรเรามีเรื่องต้องคุยกันนะเพื่อนก่อนอื่นขอลองยิงธนูก่อนแล้วกันเอ้ยผมว่ายิงทีเดียวมันน่าจะตายแน่เลยว่ะเรามาไล่ตบมันดีกว่าครับและนี่ก็คือการไล่ตบมังกรนะครับ โอ้โหสบายจัดคุณผู้ชมเป็นไงล่ะมังกรก็แค่แบบแมลงตัวหนึ่งก็ตอนเนี้ยนะฮะผมบอกเลยโอ้โหตีแป๊บๆตายแล้วครับ และนี่คือการจบเกมโดยการเป็นไททันนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะคุณผู้ชม แล้วผมจะกลับยังไงเนี่ย ลงไปได้ไหมลงไม่ได้ <laughs> ลงไม่ได้คุณผู้ชมโอ้เชิด ผมจะต้องทำ trap door นะครับในการตบผมลงไปมาtrap door ใช่ไหมเสร็จแล้วผมจะต่อพื้นที่ขึ้นมาโอเคประมาณนี้ได้ป่าวะแป๊บนึง ตบผมลงมานะฮะฮึบได้แล้วได้แล้วอ่ะลงไปได้ไหมเนี่ยเอ้าเอาใหม่เอาใหม่โอเคคานแล้วนะครับผมแล้วผมลงได้ไหมเนี่ยเหมือนไม่ได้เลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะประมาณนี้โอ้มันไม่ได้ว่ะเฮ้ยกลับไม่ได้ก็ไม่กลับนะโอเคคุณผู้ชมผมจะปิดคลิปอยู่ที่นี่แหละเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม